อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลา วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้น ป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะคะ กับคุณครูฮาซูฮาอีกเช่นเคยนะคะ นักเรียน สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนนะคะในหัวข้อเรื่อง สัญลักษณ์ของชาติไทยนั่นเองนะคะ นักเรียน นักเรียนรู้จักสัญลักษณ์ของชาติไทยไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ไทยนั้นมีอะไรบ้างนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ อธิบายความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ไทยได้ค่ะ ในรูปคือสัญลักษณ์ไทยนะคะนักเรียน คืออะไรคะ ก็คือธงชาติไทยใช่ไหมคะนักเรียน ธงชาติไทยก็เป็นสัญลักษณ์ไทยอีกหนึ่งสัญลักษณ์นะคะ คำถามนะคะ ธงชาติไทยมีความสำคัญอย่างไรคะนักเรียน ธงชาติไทยนะคะ อาจจะเป็นการแสดงถึงความเป็นชาติไทยนะคะ ซึ่งอย่างเช่น คนไทยจะโบกธงชาติไทยนะคะ เพื่อให้กำลังใจกับนักกีฬาไทย หรือสถานทูตไทยในต่างประเทศก็จะประดับธงชาติไทย เพื่อแสดงว่าเป็นสถานที่ของประเทศไทย หรือหน้าบ้านนะคะ ของเราก็จะมีธงชาติไทยอยู่ใช่ไหมคะ หรือสถานที่ราชการต่างๆ ก็จะมีธงชาติไทยใช่ไหมคะนักเรียนที่โรงเรียนของเราก็มีธงชาติไทยเหมือนกันนะคะ ธงชาติไทยนะคะจะมี3สีนะคะ ก็คือสีแดง สีขาว และก็สีน้ำเงินนะคะ สิ่งที่แสดงถึงความเป็นไทยมีอะไรบ้างคะ อย่างเช่น ภาษาไทย เพลงชาติไทย การแต่งกาย และอาหารนะคะ สัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ความหมายของคำว่าสัญลักษณ์นะคะนักเรียน สัญลักษณ์หมายถึง สิ่งที่กำหนดนิยมกันขึ้นเพื่อให้ใช้ความหมายแทนอีกสิ่งหนึ่ง ในส่วนของความหมายสัญลักษณ์ของชาติไทยหมายถึง สิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่นๆนะคะ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยนะคะ เรามาดูว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ธงชาติไทยนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะของชาติไทย ธงชาติไทยจะมี3สีนะคะ ก็คือสีแดง สีขาว และสีน้ำเงินนะคะ ธงชาติไทยนะคะนักเรียนเราจะเรียกว่าธงไตรรงค์แปลว่าธงสามสีนั่นเองนะคะ สามสีนะคะก็จะมีความหมายนะคะนักเรียน สีที่1นะคะก็คือสีแดงหมายถึงชาติ สีขาวหมายถึงศาสนา แล้วก็สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์นะคะเดี๋ยวคุณครูนะคะจะมีเพลงนะคะ ธงชาติไทยนะคะมี3สีนะคะมาร้องให้นักเรียนฟังนะคะ นักเรียนอยากฟังแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยว เรามาเริ่มฟังกันเลยนะคะ ไตรรงค์ธงไทยปลิวสวัยสวยงามสง่า สีแดงคือชาติ สีขาวศาสนา สีน้ำเงินหมายความว่าพระมหากษัตริย์ไทย เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน เพลงธงไตรรงค์ใช่ไหมคะ ก็คือธงชาติไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ นักเรียนเคยเห็นธงแบบอื่นหรือไม่คะ และมีสีต่างกันอย่างไร ธงแบบอื่นก็คืออาจจะเป็นธงชาติอื่นใช่ไหมคะ นักเรียนเคยเห็นใช่ไหมคะ อาจจะเป็นธงชาติมาเลเซีย ธงชาติบรูไนใช่ไหมคะ ซึ่งเป็น ธงชาติที่ไม่เหมือนกับประเทศไทย แล้วก็มีสีที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เมื่อเรามีธงชาติไทยแล้วใช่ไหมคะนักเรียน ก็จะมีเพลงชาติไทย เพลงชาติไทยนะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของชาติไทยเหมือนกันนะคะ ซึ่งเพลงชาติไทยนะคะ เราจะร้องนะคะ ทุกๆวันนะคะ ตอนเช้าตอนที่เรามาโรงเรียน ธงชาติไทยนะคะจะร้องนะคะ ตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกานะคะนักเรียน เวลาเราร้องธงชาติไทยนักเรียนก็ต้องยืนตรงแล้วก็ร้องเพลงชาติใช่ไหมคะ ส่วนนะคะช่วงบ่ายนักเรียนเคยได้ยินใช่ไหมคะ ช่วงบ่ายนะคะ ก็จะมีเพลงชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ เวลา 18 นาฬิกานั่นเองนะคะเวลาเราไปไหนมาไหนใช่ไหมคะเวลาเราผ่านสถานที่ราชการเราก็มักจะได้ยินว่าจะมีเพลงชาติใช่ไหมคะในตอนเย็นนะคะเวลา 18 นาฬิกานั่นเองนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ของชาติไทยต่อไปก็คือพระมหากษัตริย์นั่นเองนะคะตอนนี้นะคะนักเรียนเราอยู่ในรัชกาลที่ 10 นะคะ ซึ่งจะมีพระมหากษัตริย์นะคะทรงเป็นประมุขนะคะ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 นะคะก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะก็จะมีศาสนาใช่ไหมคะซึ่งศาสนา ในประเทศไทยนั้นจะมีหลายศาสนาด้วยกันนะคะอย่างเช่นศาสนาพุทธศาสนาอิสลามศาสนาคริสต์นะคะ เป็นต้นนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ชาติไทยต่อไปก็คือภาษาไทยนะคะภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติของเราแสดงถึงความเป็นเอกราชของไทยนะคะซึ่งตอนนี้ใช่ไหมคะคุณครูก็ได้สอนนักเรียนนะคะเป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ ซึ่งภาษาไทยนะคะในรูปนะคะอันนี้ก็จะเป็นหลักศิลาจารึกนะคะที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราชนะคะได้เขียนขึ้นนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะสัญลักษณ์ของชาติไทยมีอะไรอีกคะที่นักเรียนรู้จัก ก็จะมีแผนที่ประเทศไทยใช่ไหมคะ ซึ่งแผนที่ประเทศไทยนะคะเป็นสิ่งที่ให้เราทราบตำแหน่งที่ตั้งรูปร่างขนาดอาณาเขตของประเทศไทยนั่นเองนะคะนักเรียนแผนที่ประเทศไทยนักเรียนดูแล้วคล้ายกับอะไรคะ แผนที่ประเทศไทยนะคะคล้ายกับขวานนั่นเองนะคะนักเรียนซึ่งประเทศไทยเรานะคะจะมีทั้งหมด 77 จังหวัดด้วยกันนะคะ นักเรียนก็ต้องจำด้วยนะคะ ต่อไปสัญลักษณ์ต่อไปนะคะก็คือเงินตรานั่นเองนะคะ นักเรียน ใช้เงินอยู่ทุกวันใช่ไหมคะนักเรียนลองสังเกตใช่ไหมคะว่าที่เงินนะคะจะมีสัญลักษณ์ของชาติไทยนะคะเป็นรูปของพระมหากษัตริย์นะคะแล้วก็จะมี เป็นเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นธนบัตรด้วยนะคะนักเรียน เงินตราของไทยจะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระมหากษัตริย์ มีตัวอักษรไทยและสถานที่สำคัญต่างๆ ซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ สัญลักษณ์ต่อไปก็คือดอกราชพฤกษ์ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ ดอกราชพฤกษ์นะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติไทยนะคะนักเรียน ต่อไปมีสัญลักษณ์ต่อไปก็คือ ช้างไทยใช่ไหมคะ ช้างนะคะจะเป็นสัตว์ประจำชาติที่มีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไทยมากนะคะ ต่อไปนะคะศาลาไทย ศาลาไทยนะคะเป็นสถาปัตยกรรมประจำชาติที่มีความโดดเด่น ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาของชาติไทยนะคะ แล้วก็จะมีอะไรคะ อาหารไทยใช่ไหมคะ อาหารไทยเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยใช่ไหมคะนักเรียน ซึ่งอาหารไทยที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมนะคะ จะให้นักเรียนทำ โดยกิจกรรมนี้นะคะ มีอยู่ว่าให้นักเรียนตอบใช่หรือไม่นะคะ เรามาดูนะคะ แผนที่ประเทศไทย รูปที่1 รูปที่2 หรือรูปที่3คะ คำตอบก็คือรูปที่1นั่นเองใช่ไหมคะ เป็นแผนที่ประเทศไทย มีรูปร่างคล้ายกับขวานนะคะ ต่อไป สัตว์ประจำชาติไทยคืออะไรคะ รูปที่1เป็นหมีแพนด้า รูปที่2เป็นช้าง รูปที่3เป็นสิงโต นักเรียนคิดว่าสัตว์ประจำชาติไทยคืออะไรคะ คำตอบก็คือช้างนั่นเองนะคะ ต่อไป ดอกไม้ประจำชาติไทยคือดอกอะไรคะ ดอกกุหลาบ ดอกมะลิ ดอกราชพฤกษ์ คำตอบก็คือดอกราชพฤกษ์นั่นเองนะคะนักเรียน ต่อไปเงินตราของไทย นักเรียนดูสิคะ รูปที่1 รูปที่2 หรือว่ารูปที่3คะ คำตอบก็คือรูปที่1นั่นเองนะคะ นะคะ สัญลักษณ์ไทยจะมีความสำคัญต่อคนไทยอย่างไรนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์ไทยนั่นแหละค่ะจะเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นชาติไทย แตกต่างจากชาติอื่น และเป็นสิ่งที่คนไทยเคารพและปฏิบัติตนให้ถูกต้องและก็เหมาะสมนั่นเองนะคะนักเรียน สรุปนะคะที่เราเรียนวันนี้ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยเป็นสิ่งที่แสดงถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่น คนไทยควรที่จะภูมิใจและให้ความเคารพนะคะ ซึ่งสัญลักษณ์นะคะ โดยสรุปแล้วที่เราเรียนวันนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ธงชาติไทย เพลงชาติไทย ภาษาไทย อาหารไทย พระมหากษัตริย์ไทย ดอกไม้ประจำชาติไทย แผนที่ประเทศไทย และสัตว์ประจำชาติไทย รวมไปถึงเงินตราของชาติไทยใช่ไหมคะ เมื่อนักเรียนรู้จักแล้วนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ คุณครูก็จะมาต่อในเรื่องนี้ต่อนะคะ เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ คุณครูก็มีใบงานที่จะให้นักเรียนทำนะคะ ซึ่งใบงานนะคะจะมีทั้งหมด 5 ข้อด้วยกันนะคะ โดยจะให้นักเรียนระบายสีหน้าข้อความที่ถูกต้องเกี่ยวกับความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ไทยนะคะ มีทั้งหมด 5 ข้อนะคะนักเรียน ข้อไหนนะคะที่ถูกต้องนักเรียนก็ระบายสีมาให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูฮาซูฮาก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์